พบกับเจ้า Everest นะคะ คันนี้จะเป็นสปอร์ตนะคะ เราทำการ wrap สีไททาเนียม Pearl ให้รอบคันเลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้ มาพร้อมกับแม็กยางของเขาเป็นยางโตโยไทยจับคู่มากับแม็กเวกนะคะ เดี๋ยววันนี้ไก่จะพา เอฟ ซี แฟนเพจชมรอบคันว่าเราทำการใส่อะไรให้กับเจ้าไททาเนียม Pearl คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้ากันเลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนเพจฟอร์ดไก่พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ไก่อยู่กับเจ้ารถหล่อๆจะเป็น พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนกับ เจ็ดพัน บาทนะคะ ให้พละกำลังสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เป็นแบบออโต้ หก สปีดนะคะ คันนี้เราทำการ wrap สีให้เป็นสีไททาเนียม Pearl สวยไม่เหมือนใครแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะใส่อักษรอะคริลิก เอเวอเรสต์ทางด้านหน้าด้วยนะคะ แปะตรงฝากระโปรงเพิ่มความมีมิติให้กับเจ้ารถสปอร์ตคันนี้มากยิ่งขึ้น กระจังหน้าของเราทำการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของรุ่น วี หก Raptor นะคะ มาพร้อมกับฟอนต์ FORD สีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านหน้า ไฟด้านหน้าเราเป็นไฟสีขาวนะคะ ไฟสามดวงด้านหน้าหรือไฟสิวนั่นเอง ในส่วนของไฟ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ ไฟมากับตัวรถหล่อๆ มีไฟ daylight มาให้ด้วยเนาะ ด้านหน้าของเรานะคะ ชุดด้านหน้าของเราทำการทำสีให้เป็นสีดำนะคะความมีมิติแล้วก็กลมกลืนไปกับเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ เรามาชมทางด้านข้าง ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อขนาด สาม นิ้วเรียบมาจากโรงงาน เราทำการ wrap สีให้ด้วย แม็ก แม็กยางนะคะ ยางใหญ่ๆโตๆ ยางคันนี้เป็นของโตโยไทยนะคะ จับคู่มากับแม็กของเวกนะคะ ซีรีส์ของเขาอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ แม็กเวกของเราจับคู่มาแบบนี้เลย สวยงามมากเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ปีกนกเราเปลี่ยนให้ปีกนกเป็นของ Pro Fender มาพร้อมกับโช้ค โช้คของเราก็เป็นโช้คขนาด สองจุดศูนย์ monotube มาพร้อมกับปรับคู่หน้าอิสระเลยนะคะ ซ้ายขวาแบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะทำสี wrap สีมาให้แบบนี้เลยสวยๆ ราวหลังคาเราทำสีให้เป็นสีดำ wrap แบบนี้เลย นะคะ บันไดนะคะ บันไดของเขาก็เป็นสีดำตัดเฉดแบบนี้เลยนะคะ มาจากโรงงานหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย เรามาชมทางด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ ท่อนะคะ ท่อเราทำการเปลี่ยนใหม่เป็น เอช เค เอส นะคะ ปลายคาร์บอนเป็นท่อคู่แบบนี้ สามารถปรับแต่งเสียงได้ด้วย หล่อด้วยเท่ด้วย ด้านหลังเนาะ signature ของเราเลยนะคะ นี่เลยไฟ ไฟด้านหลังของเราจะเป็นไฟแบบนี้เลย เป็นไฟท้ายมัสแตงหล่อๆเท่ๆมาอย่างนี้นะ ครอบไฟท้ายให้ด้วย ในส่วนของด้านบนสปอยเลอร์ของเรามาพร้อมกับไฟเบรกด้วยนะคะ เท่แบบนี้ ในส่วนของเจ้าสปอร์ตนะคะ ง่ายๆ มีกล้องด้วยนะคะ กล้องด้านหลังด้วย ฝาท้ายของเขาก็เป็นแบบ แฮนด์ฟรีนะคะ สามารถ ถือกุญแจที่เรานะคะ ไม่เกินหนึ่งเมตร เปิดได้ เจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นรถแบบนี้เนาะ ทักแชท add ไลน์โทรหาไก่ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้ง่ายๆ เซ็นเอกสารหน้าบ้าน บริการส่งรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้ไก่ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของฟอร์ดไก่ด้วยนะคะ วันนี้เรามาชมรอบคันคันนี้กันเลยเนาะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ